สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับ3ทิดชาแนลเถ่าตะเขียวเตียวนุ่มมาอีกแล้วครับผม ครับกลับมาผมมาพอกับ3ทิดอยู่นี่ละอยู่ขอกใกล้เลยครับ3ทิดเพิ่งออกเว้นออกการออกงานมา ก็เลยมาเจียใกล้สะก้อนว่าสิพาพี่พาน้องเฮาออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นละครับไปอัปเดตเบิ่งสถานการณ์น้ำมันหลากมันมากมาหลายกว่าเก่าแล้วพี่น้องหลายกว่าเมื่อวานที่3ทิด อัปเดตไปเนาะครับไปบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปพอกันอยู่พุ่นแล้วครับอยู่ หน้าธงสะพานขามลำห้วยพุ่นแล้วครับ มาครับมาฮอดลำห้วยแล้วนี่ครับ หลายกว่าเก่า เมื่อวานช่วงที่3ทิดมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งหันบ่ทันหลายปานนี้แล้วก็ช่วงแรงๆนะครับ3ทิดออกมาเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งกับบ่ทันได้จูพื้นสะพานปานนี้ครับ มื้อนี้จูแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ท่วมถนนนี่แล้ว นี่ครับมันท่วมถนนขึ้นมาอีกแล้วแต่ว่ากับบ่ทันได้ทอเถื่อก่อนนะครับ มันมาช่วงกลางคืน ดีแต่ว่าไอ้ฝนมันบ่ซ้ำลงมาอีกครับแต่ว่าข้างบนมันตกอยู่ฝนอยู่ข้างบนมันครับ นี่เพิ่นก็มา หา อยากหากินครับมาใส่เบ็ดมันใส่บ่ได้น้ำมันไหล นี่ ตามจิตบ่ทันได้เอาใส่ออกอยู่ สิย่างไปเบิ่งมันสิไปได้บ่ นี่เอามาอีกละ ไป เดี๋ยวไป พุ่นย่างไปนี่ครับท่วมถนนอีกแล้ว เพิ่นก็มาใส่ด่างครับ นี่ปู เพิ่นเก็บปูน้ำทางเพิ่นไปใส่รอบใส่ครับ เพิ่นมา ว่าสิมาใส่เบ็ด ไอ้ไม้ไผ่นะครับ เบ็ดคันไม้ไผ่ใหญ่ๆนะ เพิ่นมาหลายชุดแล้วเด้ครับมาจากทางโน้นสะอาดพุ่นละ เขาสิฟื้นแน่ก็ท่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ไม้ไผ่ไม้ไหลมาทับเขาถมเขา นี่ใส่ด่าง
ว่าแล้วครับเงยกูไปกินขี้แม่มันเนอะ <laughs> กูได้กินจังใดเลยเนี่ยมือดำปื้อๆไป ย่องมาหน่อยเดี๋ยวว่า
นี่
ขาวแฉนแหลนเลย
ปลาเข็งปลาหมอหน่อยใส่อีปูไหมมันบางในไอ้ปูไหมพอยังซักแม่นนี่ปูป่ะ
แมน
นี่ปูถือรอบติถือไส้
ถือรอบใส่รอบเอาเอวรอบขึ้นใส่ไว้สอง หลังเนี่ยหลังละ นั่นเนี่ยมันจะดูเหมือนมันย่านบ่
บู๊ย <laughs> เบิ่งปู
<laughs>
คักๆปูหน้ามันเรามีแต่ปูแม่
ปูหน้าเขาสำเร็จมันสำเร็จไม่ใช่ตัวเมีย
ครับ
ปูเมีย
ไป
ว่าหมู่บ้านมาคุมเมียมาใครเขาเยอะไว้ว่า แต่ละมั่งหนึ่ง
โอ้ยหลายปู
บ่แม่นปีเนี่ย นะครับ มันหมุนทาง
หลายครับ คือมันถือรอบ3 ทิศมือ ขึ้นว่านนี่แหละหลาย โอ้ไปได้ป่ะน้องพี่น้องเนาะไปย่างไปรถทำทิศติเปียวไส้ขึ้นไว้ครับ ทิศโค้มมามันถือกัน นี่ยังอ่ะถือ รอบใหญ่ทิศโค้ม ว่ามัน ได้ประมาณ เกือบ2 ถังพุ่นแล้วครับทิศโค้มว่าเมื่อวานนี่ ทิศโค้มเอาไส้ไว้ ไอ้คลองน้ำทั้งหน้าโคกพุ่นนะ น้ำหน้าโคกมันสิบ่แห้งปานนี้ ไปเดี๋ยวจังไปพอกันอยู่พุ่นละ อยู่หมองหน้า3 ทิศพุ่นละสิไปเบื้องน้ำน้ำ ตัวสิย่างไปหอดครับมันกับบ่ลึกทอเตือก้อนดอก ครับครับออกมาถ่วมป้าเขาเลยโอ้ยพอลุงก็จักเปิดเพลงให้ยัง เปิดก็เปิดแห้งซ้ำเดีครับ ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอย่าเปิดแห้งหลายยามมันเช้ายามมื้อแลงครับเปิดฟังแต่เจ้าของ เพิ่นก็เปิดเพิ่นว่าเพิ่นเปิดให้ ธรรมชาติฟังให้งัวให้กล้วยให้ต้นไม้ต้นไหลเพิ่นฟังเพิ่นว่า เปิดก็เปิดแห้งโพดมัน รบกวนคนอื่นเขาครับ ผมก็เคยบอกเราเด้ คุณนะเสียงเพลงขนาดมันอยู่ไกลอยู่ไกลแท้ๆครับคุณอยู่หน้าโคก3 ทิศอยู่ทางหนองปิงคุณนะ เสียงเพลงก็ได้3 ทิศก็สิเว้าดูแน่เด้อเพียมันออกปลาอ้อย3 ทิศออกมาเลยครับเพียมันลัดมาพี่เลยเพียลัดลงไปพี่เลย ไป เบื้องอัน ทางพี่ก่อนมันข้ามไปบ่ได้ดอกทางอัน ให้ ต่ำๆของ3 ทิศนี่มันไปบ่ได้ครับน้ำมันท่วมคักบ่เห็นยอดเขาเลย เขาเจ้านี่ยังว่ามันใหญ่แล้ว มันเห็นยอดเขาอยู่ นักสูสีกันละครับกับรอบแรก มา2 รอบก็มีแต่รอบหนักๆ เปิดดังแห้งเฮี้ยนใกล้ๆเขาบ้านใกล้ๆเขาก็ รบกวนเขานะครับเขาก็เคยบอก เขาก็เคยเตือนแล้ว เราก็บ่ฟัง จักสิว่าจังได นี่ครับ ทะเลคักๆเลยล่ะ เบิ่งดู เนี่ยเบิ่งให้ สามทิศให้ข้าวเหนียวสามทิศครับ บ่เห็นยอดเขาเลยพี่น้องเอ้ยสองรอบกับสองรอบ กำลังสิฟื้นตัวขึ้นตัวได้พูดนะเกือบแม่นจูพื้นเทียงหน้า ห่านสะดุ้งเฮาคันสามทิศบ่ได้เอาเชือกมัดไว้นี่บ่อยู่ดอก พูดนะ คักขนาดคักขนาด พูดนี่ซ้ำทะเล ทั้ง พื้นที่เลยครับหมองนี้มันก็สิไปลงสะพานหมองนั่นละสะพานถนนใหญ่นั่นละอ้อมไปหมองเดียวเพราะว่ามันไปทางพุ่นบ่ได้ครับมันสูง มันก็เลยระบายซ่าครับน้ำมันก็เลยไปทั่ว ข้างบนนี่มันลงไปคล้ายๆว่า ทางสี่เลนเราไปบีบเขาเรือสองเลนเลนหนึ่งไปจังสันครับ ทางสี่เลนหกเลนไปบีบเขาเรือสองเลนจังสัน มันก็เลยสิเดินทางซ่าครับ โอ้ยวัตยะถ่วมหลายมือเด้อ มื้อนี้นาสิส่งโตครับน้ำ ช่วงแรงๆกันนาสิลดลงอยู่ถ้าฝนบ่ซ้ำมาอีกนะครับ บ่อยากให้ฝนมาซ้ำดอก กำลังสิฟื้นตัวกำลังสินั่นขึ้นมากอะโอ้ย เขาสามทิศก็ได้ โอ้บ่ได้ดอกครับอยู่สะพานเสียงดังแห้งเสียงเพียงดังแห้งต้องมาหลบอยู่พี่ครับ พอดีทิลาก็มา
โอ้ยบักคอกคอก
ไอ้ ทิลาก็มาสำรวจพอดีทิละ เป็นในสถานการณ์น้ำเฮา
โอ้ย มาถึงเขาเหมือนชวน
อัดไฟอีกติ นั่นละอัดไว้ย่ำใดน้ำท่วมย่ำนั่น
ว่า
ทิลามาน้ำหาสามทิศว่าสิเอาแนวอย่างแนวกินบ่ออกพรรษานี่พะนะ สามทิศว่าท่านให้คำตอบดอกนี่ครับอยู่ ทงมองอยู่ ทง ดินบ้านท้ายบ้านนี่ละนี่ครั้งนี้ก็เข้าบ้านครับ ท่วมคือเก่า นี่ท่วมคือเก่าเพิ่นก็ใส่ด่างใส่ม่องอยู่ครับนี่ เขามันเขียวมันสูงเลยมันบ่เห็นน้ำบัดไหนนะ ขาวๆคือเก่านั่นหน้าสามทิศก็อยู่ฝั่งนั่น ฝากหวยฝั่งนั่นครับ เขากำลังสิฟื้นเรียบร้อยตุยอีกแล้วซ้ำทิศลาว่า กำลังสิตั้งตัวได้ ว่านปุ๋ยยามมื้อเช้าเลยน้ำมาท่วมยามมื้อแลง จัง มันก็บ่ท่วมแห้งทอว่างหันหรอกครับแต่ว่าสูสีสูสีกันละไป สูสี
ของไงซื่อๆส่วนนี้เราเห็นเขา
เพราะว่าอันเที่ยวก้อนนั้นมันขึ้นมาถนนนี่เลยครับ นี่ เขามันไงมันก็เลยบ่เห็นน้ำหลายปานใดแต่ว่าฟังทั้งบุญก็เห็น เขาหน้าเพิ่นนะครับทั้งธงทั้งเจ้านั่นทั้งหมดเลยครับท่วมอีกแล้วกำลังสิฟื้นคือกันกับพ้องสามทิศนั่นแหละ ไปไปบัดนี้เข้าบ้าน มันก็มีแทรกๆมาอยู่เสียงเพลงก็ได้ พาพี่พาน้องมาอัปเดตเบื้องน้ำสถานการณ์น้ำเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเขาเบื้องเรื่อยๆครับ ตอนนี้ทิดหลามานำตัวเดี๋ยวไปคุยไปเว้าไปว่ากันครับทิดหลาก่อนครับเอาบรรยากาศน้ำท่วม กับพายุบัวลอย เป็นเหตุ แต่สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ไปครับเข้าบ้านมานี่เอาครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเขาหมดสุขุสุขคนที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ